เราจะไปดูคอนเสิร์ตของซุปตาร์รุ่นใหญ่จากเกาะฮ่องกงครับผมจางเซียโย
อ่า
คนนี้เนี่ยเขาเคยฝันไว้ว่าเขาจะมีการทัวร์สายเอ่อเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ เออ
ให้เป็นครบร้อยกว่ารอบเนี่ยภายในอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีปรากฏตอนนี้สำเร็จแล้วครับ
อ่ะ เย่
แล้วก็เพิ่งจะปิดจ็อบไปที่ฮ่องกงเองครับเมื่อวันก่อน
หลังจากจางเซียโหย่วหนึ่งในสี่จตุรเทพของเกาะฮ่องกง ออกสตาร์ททัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ฉลองอายุครบกึ่งศตวรรษตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบ รวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก รอบใน เจ็ดสิบเจ็ด เมือง ผ่านสายตาผู้ชมกว่า สองล้านแปดแสนคนนะคะ ล่าสุดก็เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ กับโชว์อลังการที่เกาะฮ่องกง ซึ่งจัดเต็มกว่า สี่สิบ บทเพลงเกือบ สี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้ชมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญนี้นะคะ ก็คือนักร้องชื่อดังอีซันชานที่พูดเสมอค่ะ ว่าจางเซียโหย่วเป็นไอดอลและก็แรงบันดาลใจให้กับเขาค่ะ จางเซียโหย่วประกาศกลางเวทีนะคะว่าหลังเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้ว เขาจะขอหยุดพักยาวเพื่อให้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งเอ่ยปากขอบคุณทีมงานที่ช่วยเหลือเขามาตลอดค่ะ ตั้งแต่ผู้จัดการส่วนตัว ผู้จัดคอนเสิร์ต แดนเซอร์ ไปจนถึงมดงานทุกคนเลยละค่ะ จางเซียโหย่วเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และโด่งดังสุดขีดในยุค เก้าสิบ เคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อนศิลปินอีก สาม คน คือหลิวเตอหัว หลี่มิง และกัวฟู่เฉิง ในนาม สี่ จตุรเทพแห่งเกาะฮ่องกงค่ะ ขณะที่สื่อมวลชนยกย่องให้จางเซียโหย่วเป็น God of Songs หรือเทพเจ้าแห่งบทเพลงนั่นเองค่ะ